ถัดมาเราจะคุยกันเรื่องของการกำหนดค่าตัวแปรหลาย ๆ ค่า หรือว่า multiple assignment ครับ มัน assignment นะครับ multiple assignment ก็คืออย่างเช่นสมมติว่าเรามีค่าตัวแปร เหมือนกันหรือต่างชนิดกันหลาย ๆ ค่า อย่างเช่นผมกำหนดค่าตัวแปร name name เท่ากับ มานะ แล้วก็กำหนด age อายุนะครับ กำหนดอายุ 30 แล้วกำหนดค่าความสูง height เท่ากับ 175.5 เท่ากับ โอเค เสร็จแล้วเวลาจะปริ้นเราก็จะต้อง อย่างเช่น print name print name นะครับ print name ออกมาได้มานะ print age ออกมา ได้ 30 ครับ print height ออกมาได้ 175.5 แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากเขียน 3 ตัวแปรเนี่ย 3 บรรทัดนี้ให้อยู่ในบรรทัดเดียวได้ไหม ครับวิธีการก็คือ เราจะใช้ วิธีการเอามารวมกันนะครับ เป็นบรรทัดเดียวกัน ก็คือเราจะได้ว่า name แล้วก็ใส่เครื่องหมาย comma เป็นวรรคนะครับ comma เป็นวรรค age นะครับ comma นะครับ height นะครับ 3 ตัวเนี้ยเท่ากับอะไรบ้างก็คือ ตัวแรกเท่ากับชื่อก็คือมานะ เสร็จแล้ว comma ตัวถัดมา age ก็ 30 ตัวถัด comma ถัดมา height 175.5 ทีนี้ จะเห็นได้ว่ามันอยู่บรรทัดเดียวกันแล้วจากที่เดิม เดิมเนี่ยเขียนคนละบรรทัด ตอนนี้เรามารวมกันนะครับเขาเรียกว่า multiple assignment หรือการ รวมค่าตัวแปรหลาย ๆ ค่า ตัวนี้ผมก็จะเป็น ทำเขียนเครื่องหมาย sharp ไว้ด้านหน้าก็คือกลายเป็นคอมเมนต์นะครับ อันนี้รันแล้วนะครับ รันแล้วก็คือได้ค่าเท่าเดิม รันแล้วได้ค่าเท่าเดิม อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่า ตัวแปรต่างชนิดตัวแปรที่มีค่าเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ผมจะกำหนดตัวแปรคน หลาย ๆ ชื่อ แต่ว่ามีอายุเท่ากันคือ 30 อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น กำหนดมานะ มีอายุเท่ากับ 30 30 ที่เป็น integer นะครับ มานี เท่ากับ 30 มานู นะครับมานูเท่ากับ 30 ทีนี้ลองพิมพ์ออกมา พิมพ์มานะ มานะได้ 30 นะครับ ปริ้นมานี่ ออกมา 30 ปริ้น มานู ออกมาก็ได้ 30 แต่ทีนี้ multiple assignment นะครับ ก็คือจะเขียนไว้บรรทัดเดียวกัน ที่การก็คือนะ เท่ากับ มานี่เท่ากับ มานู ก็คือเราให้ ตัวแปร 3 ตัวแปรเนี้ยมีค่าเท่ากัน แล้วก็มีค่าเท่ากับ 30 ด้วย ตัวนี้ผมก็จะ ใส่ชาร์ปเข้าไปด้านหน้า โอเค ปริ้นออกมา ปริ้นออกมาก็จะได้ 30 30 30 ค่าเท่าเดิมนะครับ โอเคนะครับ นั่นก็คือ การกำหนดค่าหลายค่า ที่อยู่ในบรรทัดเดียวกัน ก็คือให้มันเขียนให้มันสั้นลงนะครับ ประหยัดเวลาประหยัดพื้นที่ขึ้นนั่นเองนะครับ